Day two, man. Good morning.
We're gonna go to Haedong Yonggungsa Temple.
ถ่ายหน้าโรงแรมพ่อนะพ่อชอบให้ถ่ายหน้า
โอเค วันนี้เป็นวันที่สองแล้วก็วันสุดท้ายที่อยู่ที่ปูซานนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักสิบโมงแล้ว เอ่อเราอยู่หน้าโนโวเทลด้านหลังผมเป็นโนโวเทลนะฮะ ด้านหลังเป็นโนโวเทลที่เราพักอยู่สองคืนด้วยกัน ทีนี้วันนี้เราก็จะไปวัดวัดอะไรพิมพ์
วัด ยงกุกดงกงซา
มียงกุ๊กด้วยเหรอ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถบัสนะครับ เพราะว่าแท็กซี่เนี่ยมันประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขึ้นบัสไปคนละประมาณ พันสามร้อยวอน แล้วก็จะได้ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆด้วย เนาะโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่าวันนี้เราผมคิดว่าเรามีเวลาเยอะพอสมควร แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากวัดแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อแล้วค่อยว่ากัน คือ plan มันมีอยู่แล้วแหละ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจากวัดเนี่ยเราจะเสร็จกี่โมงก็ plan can change เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปชายหาดกันไปเดินเล่นชายหาดกัน อย่างที่บอกนะครับ วันนี้จะไปขึ้นรถเมล์ที่เอ่อตรง station ที่เมื่อวานเราไปขึ้น metro นะฮะ เดินจากโรงแรมไปประมาณสักไม่เกิน สิบ นาที ก็เดี๋ยวจะได้ขึ้นรถเมล์กัน รถเมล์สายอะไรนะพิมพ์ หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งค่ะ
รถเมล์สาย หนึ่งแปดหนึ่ง ครับ ไปจากโนโวเทลไปวัดได้เลย โอเคครับ เราถึง bus stop แล้วนะครับ ก็คือ information เขาบอกมาว่าให้ออกทางออกที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็มาทางออกที่ เจ็ด แล้วเรียบร้อย ทางออกที่ เจ็ด นี่นะครับ แล้วเราก็จะรอ bus สาย หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ หนึ่งแปดหนึ่ง เพื่อที่จะไปวัด การเดินทางคงใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างที่บอกไว้ เดี๋ยวเรารอบัสกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่บนรถเมล์ของปูซานนะฮะ
ขึ้นรถเมล์
ขึ้นรถเมล์แล้วเรียบร้อย
แย่ละสามสิบนาที
สาย สายหนึ่งแปดหนึ่งก็นั่งต่อไปอีกสามสิบนาที ก็โอเคอะ
จอดทุกป้าย
จอดทุกป้ายแต่ก็อากาศเอ้ยอากาศโอเคอะถึงวัดแล้วเดี๋ยวมาถ่ายต่อ Thank you. มาจาก ฮึดฮึดฮึดเราลงมาแล้วนะ ฮะ อ้าวตามน้องเข้าไป
นะไม่ใช่
อ๋อเอาไม่ใช่เหรออ๋อพิมพ์ไม่ได้ใส่เอาก็สีน้ำเงินเหมือนกัน
ตามน้องเข้าไป โอ้แม่ดูดิ
สีน้ำเงินเหมือนกัน
ได้เลย เฮ้ย
<laughs> ตลกอ่ะ
ตามน้องเข้าไป
<laughs> ตลกชอบ
พุ่งไปเลยอ่ะ แม่งงเลย
ก็ตลกเลย
เอ๋น้ำเงินเหมือนกัน นั่นกระโปรง
ลูกกูอยู่ไหนวะ
นี่กางเก
<laughs>
ง แม่เลยหลงไปด้วยเลย
ไม่จริงเดินตามแม่ไง ถึงแล้วนะฮะ ถึงแค่ bus stop แต่ว่าเราต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ สิบห้า นาที สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะมีแผ่นป้ายหิน Haedong Yonggungsa ก็หลังจากที่เราเดินประมาณ สิบห้า นาทีไม่ถึงนะ สิบ นาที
ยังเลย
ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็เริ่มเห็นรถทัวร์ที่มาจอดแล้ว ผมว่าอีกไม่นานคงจะ ถึงแล้วแหละ ไปต่อเดินต่อเว้ยเรา ทางเข้าวัดนะครับ ก็จะมีร้านขายของสองข้างทางเต็มไปหมดเลย เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ประมาณสักสาม สองสามร้อยเมตรอะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอรูปปั้น สิบสอง นักษัตรนะครับ เราก็เดินตามกระแสประชากรโลกไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้คนแอบเยอะ
ฝูงมหาชน
ใช่
เดินตามฝูงมหาชนไปเรื่อยๆนะฮะ รอบๆวัดสวยเลย ติดทะเลลมดีบรรยากาศดีใช้ได้เลยทีเดียว ตอนนี้อยู่ที่นี่ประมาณ สอง ชั่วโมงได้แล้ว เดี๋ยวจะไป outlet นะครับ จะดูดูว่าใน outlet เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปหาข้าวทานที่นู่นด้วย เพราะว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงละ เที่ยงละ ได้เวลาทานข้าวแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป outlet กันเลยดีกว่า หนักมาก สิบโล Thank you.
Thank you.
เรากำลังจะกลับโรงแรมโนโวเทลนะฮะ วันนี้ตอนนี้ก็ขึ้นแท็กซี่เอาเกียรเดินแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงเวลากินข้าวเย็นของเรานะครับ เมื่อกี้เราก็ไปแช่น้ำเย็นลวกน้ำร้อนออนเซ็นของที่โรงแรม เราเอากินไก่ทอดกันแล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินชายหาดข้างหลังนี้ ตรงนี้ข้างหลัง ไก่แล้วเรียบร้อยนะ ก็มี crispy chicken แล้วก็ท็อปปิ้งด้วย garlic
Coleslaw.
coleslaw โอ้อ๋อมือสั่น ตอนนี้ไก่เรามาแล้ว เดี๋ยวขอไปกินก่อน ตอนนี้ที่ปูซานประมาณสองทุ่มยังไม่สองทุ่มดี แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยยังแบบ ยังโอเคอยู่นะพิมพ์นะ เออ ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเดินชายหาดกัน <laughs> เรามาถึงบีชแล้วนะครับ หลังโรงแรมของเรานี่เอง คนเยอะมาก แล้วก็มีแบบพวกนักดนตรีมาเล่นนะ โอเคครับ นี่ก็คือ รอบๆโรงแรมเรานะฮะ นี่โนโวเทลของเรา แล้วก็ ยาวไปจนถึงสุดนู่นเลย แสงสีนี่สุดยอดเลย คือตอนนี้มันก็มืดแล้วอ่ะใช่ไหม เราก็ ลากันไปตรงนี้เลยละกัน แล้วพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ เย้ เอาใหม่ เย้ เย้ พิมพ์เราจะลาไปตรงนี้เลยพิมพ์ ช้ามาก